โอ้ย สวัสดีวันที่แสนสดใสแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีทุกคนกันด้วยละกันละครับผมเฮ้ย เย็ดเค นี่มันรถอะไรกันเนี่ยอ๋อ นี่มันรถอะไรกันเนี่ยทุกคน นี่มันรถอะไรกันเนี่ยรถไถนะผมนะโอ้ย เปิดตัว รถตัดอ่าเอ้ยไม่ใช่รถตัดสิโอ้โหกูมาเชิงเชิงรถตัดสักงั้นเลยอ่ะ เป็นรถไถคูโบต้าตู้แอร์ธรรมชาตินะผมนะ <laughs> นะผม แอร์ธรรมชาติแล้วกันนะผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะโอ้โหดูเครื่องดิแม่เครื่องนี่เนียนกริบนะผมนะนะดูก็รู้ว่าวาดนะผมนะ นะผมก็ผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถไถนะพูดง่ายๆนะผมพูดตรงๆไปเลยแล้วกันนะผมนะไม่รู้เรื่องเอาซะเลยนะเรื่องรถไถนะครับผมนะ ก็รู้แค่ว่าเป็นคูโบต้าไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่แรงเท่าไหร่เป็นเครื่องอะไรใช้อะไรก็ ไม่รู้นะผมนะสำหรับใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยให้ด้วยแล้วกันนะผมนะ คือผมไม่รู้เลยนะผม นะเวลาขึ้นรถก็อย่าไปสนใจอะไรกับตัวละครอะไรมากมายนะผมนะ <laughs> นะผมเดี๋ยววันนี้เราไปไถอ้อยทิ้งครับทุกคนครับนะมันได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปไถอ้อยทิ้งนะครับผมไปกันเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายครับก็เป็นรถไถคูโบต้านั่นแหละนะครับผมนะ ก็ต้องจวดกันเลยละครับผม โอ้บดูนบดูนบดูน แม่รถไถคูโบต้าก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย นะผม คูโบต้าคาโบตู้ใช่ไหมคาโบตู้นะผม คาโบตู้กันเลยทีเดียวแล้วทำไมนี่มันเป็นสีขาววะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำไมเป็นสีขาวเนี่ย อ๋อสีมันลอกอ๋อ ผมนึกว่ามันบั๊กครับทุกคน <laughs> สีมันลอกแล้วผมนะโอ้โห นึกว่ามันบั๊กซะงั้นนะครับผม อ่าลองบั๊กไปก่อนแล้วผมนะมีไฟวะเอ้ยเชี่ยไม่มีไฟเลยนี่หว่า ไฟส่องสว่างไม่มีครับรถคันนี้โอ้โหน่าเสียใจจังเลยสวัสดีครับพี่ แล้วมีไฟหลังไหมไฟหลังก็มีไฟหน้าก็ไม่มียึดเช่ แล้วมึงมีตาไฟไว้ทำอะไรวะเนี่ย เออแล้วรถไอ้นี่ติดเนี่ย ยังไม่ได้มาช่วยเลยนะทุกคนว่าจะมาช่วยแม่งรถรถช่วยเสือก <laughs> เสือกมีปัญหาเองนะผมนะ รถช่วยเสือกตายเองซะงั้นเลยโอ้ย อ๋อ ฟออีเวียเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเอาคูโบต้ามาไถอ้อยทิ้งเลยแล้วกันนะผมนะอ้อยอันนี้มันอ้อยตอไหนเราก็ไม่รู้ดิ อ้อยตอสิบแล้วมั้งนี่ <laughs> นะผมนะ มันมันผลผลิตมันไม่ค่อยดีแล้วนะผมเดี๋ยวไถทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตถอดผานหน้าไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะผมขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตถอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะผมนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาไอ้เหี้ยมึงไปถอดทำไมผานหลังไอ้บ้าเอ้ย ปึ๊บโอเค นี่ครับผมขออนุญาตถอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะผมนะ นะ ก็อย่าไปสนใจตัวละครมันมากนะผมนะ โอเคขออนุญาตไถทิ้งเลยแล้วกันนะผมนะขออนุญาตไถทิ้งเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตไถทิ้งเลยแล้วกันนะครับ โอ้ ขออนุญาตจวดเลยแล้วกันนะผมเออขออนุญาต ขออนุญาตใช้คูโบต้าไถทิ้งเลยแล้วกันนะผมนะขออนุญาตนะครับผมนะ ไถอ้อยทิ้งกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวเออสำหรับรถไอ้นี่เดี๋ยวมาช่วยกันที่หลังแล้วกันนะทุกคนนะ นะรถอ้อยนะครับผม คืออ้อยตัวนี้มันผลผลิตไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวผมจะปลูกเป็นอย่างอื่นแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้จะปลูกเป็นอะไรนะผมนะเดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก็บไว้แค่ป่านู้นก็พอแล้วนะครับ นะเก็บไว้แค่ป่านู้นก็พอแล้ว ว้าวโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เอ้ยเดี๋ยวกดวี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไถไม่สะอาดจังวะ ให้ตายเถอะซาร่า ว้า โอเคค่อยๆไถไปนะผมค่อยๆไถไปนะ สำหรับคูโบต้านี่มันรู้สึกว่าผมมันมันมันไม่แรงเหมือนในฟอร์ดว่ะนะครับฟอร์ดจะแรงกว่านะ นะครับผมนะ ว้าอันนี้ความความรู้สึกนะผมความรู้สึกแล้วอะไรมันสั่นตืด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  เดี๋ยวผมขออนุญาตกันคณาก่อนแล้วกันนะผม <laughs> มีกันคณาด้วยเหรอวะเนี่ย มันมีกันคณาด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ หมุนเอ้ยแปลงนี้มันเคยเป็นแปลงข้าวโพดมาก่อนนะทุกคน มีแต่นะทุกคนนะนี่แล้วคูโบต้านะครับผม คูโบต้าตู้ไม่แอร์นะผมตู้ไม่แอร์เอ้ยรู้สึกว่ามันจะกระดกเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าจะมีกระดกเล็กๆน้อยๆนะผมนะ เคยมีคนบอกว่าถ้ามันกระดกให้ใส่ผานไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับใส่ผานหน้าก็เป็นเหมือนเดิมครับ นะไม่เกี่ยวกันนะครับผม โอ้ ขออนุญาตอ่ามุมมองแบบนี้นิดนึงนะครับผม โอ้ ตัวกันเลยทีเดียว คืออย่าไปสนใจไอ้ไอ้ตัวละครที่มันนอนหงายท้องนะทุกคน <laughs> มันเป็นอะไรไม่รู้นะมันบั๊กนะครับผม แหมไปกันเลยลูกพี่ไปเลย จริงๆก็จวดกันเลยนะครับผม โอ้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลุยโคลนมันจะ ลุยโคลนมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนไม่ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เราวิ่งอ้อมกันดีกว่าปะ แวบนี่วิ่งอ้อมอย่างนี้แหละ ผมว่าผมว่าลุยโคลนมันไม่ได้หรอกนะผมว่านะ คิดว่านะลุยโคลนไม่น่าได้นะทุกคนนะ มันมันไม่น่าจะได้หรอกน่าจะเหมือนฟอร์ดนั่นแหละฟอร์ดก็ลุยโคลนไม่ได้นะครับ ลุยโคลนแม่แม่งแตะโคลนนิดเดียวอยู่ติดแงกเลยครับผมเนี่ยไอ้รถอ้อยก็ติดแงกเลยนะไปไหนไม่ได้แล้วนะนะครับผมนะ โอ้ไปไหนก็ไม่ได้นะครับผมเอาไถทิ้งกันหมดไถทิ้งกันหมดลูกพี่ คิดว่าผมไถตรงไหมเนี่ยไม่มีความตรงแม้แต่นิดเดียวเลยครับทุกคนครับเอาเหยียบไปเอา เออเอาเหยียบเอาเอาเอาไถอ้อยเขาถิ่มแล้วเอา เอาเออนี้แหละ ครับผมต้องงี้ครับผมนะ คือต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับอ่าเรื่องทำลายต้องผมเลยครับผมนะ ครับอ่า ใครอยากให้เอาคูโบต้ามาลุมก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะผมนะ คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวว่าลุมแปลงนี้แหละ นะครับคลิปนี้ไม่น่าเสร็จหรอกนะครับ ไถอ้อยทิ้งไปเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเขาจะทำเป็นเอ่อ ปลูกเป็นของใหม่นะ อันนี้มันตอไหนเราก็ไม่รู้นี่นะผมนะ ไม่รู้มันตอไหนแล้วนี่ นะครับ ตอสิบแล้วมั้ง โอ้บนบูนนี่จั่วกันเลยจั่วกันเลย จั่วกันเลยครับผม คูโบต้านะทุกคนนะนี่คูโบต้าไอ้เราเคยเปิดตัวตู้แอร์มาแล้ว อันนี้ตู้ธรรมชาติกันบ้างนะผมนะธรรมชาติลงโทษนะผมนะ ธรรมชาติลงโทษกันเลยทีเดียวนะผม เนี่ยเห็นไหมล้อหน้ามันจะยกๆนิดนึงนะเนี่ย เออโอเคล้อหน้ามันจะลอยๆนิดนึงอ่ะนะครับผม โอ้โป โอเค ไปแล้วเดี๋ยวพาขับมองภายในนะผมนะพาขับมองภายในนะครับ เนี่ยผมก็ดูไปด้วยนะครับผมขับไปด้วยแล้วกันนะผม คือเวลาขับก็ดูหลังด้วยแล้วก็ดูล้อหน้าด้วยนะครับผมนะล้อหน้าให้มันตก ตกอยู่ตรงร่องเนาะนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะไถให้เองรถมันแรงอยู่แล้วนะผมนะรถมันแรงอยู่แล้วนะครับมันไม่ต้องห่วงแล้ว นะแรงมากอยู่แล้ว เปิดนี่จวกกันเลยจวกกันเลย <coughs> จวดจวดครับผมนะจวดจวดจริงๆจวดกันเลยทีเดียว เยอะอย่าขึ้นไปอย่างนี้ดิ ที่ดูเอ่อ พี่ใจคอไม่ค่อยดีนะผมถ้าขึ้นไปแบบนี้นะผม มึงมึงเลี้ยวช้าจังเลยวะเนี่ยโอ้โห เวลาใช้คีย์บอร์ดเลี้ยวมันเลี้ยวช้านะทุกคนนะมันต้องใช้จอยนะครับผม อย่าปึ๊กปึ๊กปักปักกันเลยทีเดียวนะผม เปิ้ลโอเค แวบนี่แหละไปเลยที่สังคมต้องการอ่ะไปเลยลูกพี่ไปเลย นอนไปเลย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  มันไถช้ากว่าฟอร์ดไหมหรือหรือว่าผมคิดไปเองวะครับผม ผมคิดไปเองแน่เลยเนี่ย ใช่ไหมมันไถช้ากว่าฟอร์ดไหมครับผม ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย ไถช้ากว่าฟอร์ดแน่เลยเดี๋ยวลูกพี่โอ้ แข่งกับฟอร์ดผมว่าฟอร์ดชนะนะครับผม ไปกันเลยไปกันเลยไปเลย อ่าสาเหตุที่ผมใช้สีแดงก็คือ อ่ามันจะได้เข้ากับอ่าจะได้เข้ากับรถนะผมนะ จะได้เข้ากับรถดีๆนะผม เออ เฮ้ยแต่ไปตรงนี้ผมไถไปแล้วมันไม่ไถให้วะนะ ไถไปแล้วนะเนี่ยลูกพี่ อ๋อผมเลี้ยว <laughs> ไถด้วยเลี้ยวด้วยนะผม มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เปิดไปกันเลยจวดครับผม จวดจวดครับผมนะ จวดอยู่หรือเปล่าอัดอยู่อัดอยู่โอเค ปู นะครับผมเป็นคูโบต้าแล้วทุกคนนะคูโบต้าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ผมไม่รู้ข้อมูลนะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับผม เป็นรถไถคูโบต้านะครับผม คาบูตู้ใช่ไหม เออว่าไปรถเกี่ยวข้าวเราคูโบต้าเราไม่ได้ออกงานหลายวันแล้วเนี่ย เดี๋ยวออกสักหน่อยนึงดีกว่านะ นะครับผม ขออนุญาตออกงานหน่อยแล้วกันนะครับผม นะครับผม แม่โอเค คูโบต้าเสียงไม่ค่อยเร้าใจเนาะถ้าเสียงแบบเร้าใจมันจะสุดยอดมากเลยนะผม แม่ไปกันเลยจวดเลยปูนบอลน เดี๋ยวไปหาเสียงที่เร้าใจกว่านี้มาสักหน่อยนึงครับผมนะ <laughs> โอเค ไปเรื่อยๆครับผม คือช่วงนี้เดี๋ยวผมจะมีรถแปลกๆไปให้ทุกคนได้ดูกันอ่า บ่อยนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวจะหารถแปลกๆมาให้ดูกันนิดนึงนะครับผม อ่าอ่า แล้วพี่หล่อกูแม่งนั่งนอนไม่เอาทรงเลย <laughs> พี่หล่อนอนไม่เอาทรงเลยครับผมนะ โอ้ยตายเลยพี่หล่อเอ้ยพี่หล่อ จื้อ ไอ้พี่หล่อนอนไม่เอาทรงเลยวะมึงจะนอนทำไมอย่างนั้นวะเนี่ย เห็นไหมถ้าเอาจอยขับมันโคตรเร็วอ่ะทุกคน โอ้รู้สึกฟรีล้อนิดๆหน่อยๆนะผมนะ อ่าเวลาออกตัวฟรีล้อนิดๆหน่อยๆนะผมนะ ตืด ไปครับผมจวดๆกันเลยทีเดียวนะผม โอ้ยทำไมเป็นง่วงอย่างนี้เลย <laughs> อัดคลิปไปหาวไปครับผมนะ <laughs> มันเพลินจัดไงเราก็แบบชิวๆเพลินๆไปแล้ว นะครับผมขับรถไปแบบชิวๆเพลินๆนะครับผมนะ จะจวดนะผมเพลินๆจวดๆไปเลยแล้วกันนะผม โอเคเรียบร้อยครับผมแวบนี่ถอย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  แวบนี่ไปเลยไปเลย ไอ้รอยรถนี่ทำเหมือนนะแต่ว่ารอยรถแบบนี้เนี่ยบางทีก็ไปอยู่ตามแมคโครก็มีนะผมนะ ไปอยู่ที่แมคโครแล้วไปไปอยู่ได้ไงผมยังงงอยู่เลยเนี่ย ไปอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะ เสร็จเรียบร้อยผมสำหรับงานไถนะผมนะงานไถงานนี้ สำหรับงานเปิดตัวคูโบต้านะผมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่าก็จะมีอีกนะผมนะ วันดีเช้าเช้าวันเสาร์ด้วยแล้วกันนะผมนะวันหยุดสุดหรรษานะผมนี่ วันหยุดสุดหรรษากันเลยทีเดียวนะผม ขออนุญาตไถนาเลยแล้วกันนะผมนะไถอ้อยทิ้งเลยแล้วกันนะผมเขา ลุงแกไม่ทำแล้วนะผม ลุงแกจะไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ลุงแกจะไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยอาสาไถให้นะผมฟรีนะผมแต่คิดตังค์นะผมนะ ฟรีแต่คิดตังค์นะผม สวัสดีครับโอเคไปไหนกันเล่าเอ้ยแล้วป่าข้าวโพดป่านี้แม่ง ไอ ไม่นี่เลยอ่ะอืมเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นอนเลยนะครับผม ป่าข้าวโพดป่าเนี้ย ไม่มันเกี่ยวยังไม่ได้สักทีอ่ะ นะผม ทำไมมันไม่สุกสักทีอ่ะเนี่ยป่าบ้าบอเนี่ย เดี๋ยวผมไถทิ้งมันเลยผมไถทิ้งเอง อีเหี้ยเกือบรถชนเกือบโดนรถชนซะแล้วนะผม แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ยอ๋อ อ๋อน่าจะเป็นผักกาดฝรั่งนะครับผม หรือเปล่าไม่รู้อะนะครับผมสำหรับคูโบต้าก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกในวันพรุ่งนี้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ